ผมจะได้ของดีหรือเปล่าวะมา จัดไป กดเลยนะ เฮ้ยตื่นเต้นวะ มาเลยเว้ย เอาแล้วไง ใครวะเอ้ย สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในกิจกรรมฟุตบอลโลกอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นการอัปเดตนักเตะเข้ามาใหม่นะครับจะเป็นนักเตะ TOTT นะครับ ซึ่งแต่ละ ID เนี่ยเราจะได้นักเตะ TOTT 108 อย่างต่ำเลยนะครับคนละ2ตัวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีนะครับจะได้อย่างต่ำเลย2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น นักเตะนะครับมีนักเตะทุกคนเลย เราสามารถแลกได้นะครับใครที่มีแต้มเกิน400หรือว่า400เนี่ยเราก็สามารถแลกนักเตะได้ทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับเลือกได้เลยแต่ว่าที่เราจะเอาแต้มนี้มาได้นะครับเราก็ต้องซื้อในหน้าตรงนี้นะครับนี่เราต้องซื้อตรงนี้สามารถใช้เพชรซื้อได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า เราเนี่ย ซื้อได้ต่อครั้งเนี่ยมันจะได้แต้ม แค่6อันเองนะครับแล้วก็สามารถใช้ point ซื้อได้เหมือนกันนะใช้ 2,000 point แล้วก็จะได้แต้ม6แต้มเช่นเคยนะครับ ได้แบบ 100% เลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันอาจจะใช้เงินที่สูงเกินไปนะครับ ในหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นหน้า Collection นะครับ ซึ่งหน้านี้นะก็คือหลายๆคนเนี่ยผมเห็นยังงงยังไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยพี่ทำไมของผมมันไม่ติ๊กถูกให้วะเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรก็คือว่า เรามาดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมีนักเตะ100ใช่ไหม100เนี่ยเกิน11ตัวก็คือมี11ตัวก็ได้ แต่นักเตะที่เขาจะนับเนี่ย ต้องสุ่มได้เท่านั้นนะครับใน Star Pass ไม่นับนักเตะไอคอนไม่นับนักเตะตำนานไม่นับ ในหน้าแลกเปลี่ยนที่เราเอานักเตะไปแลกเปลี่ยนก็ไม่นับเหมือนกันนะครับ มันนับแค่ตอนที่เราเดินสายและก็ในหน้าที่เราสุ่มตรงนี้นะครับหน้านี้ก็จะไม่นับก็จะนับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาสุ่มตรงนี้ให้ครบ11ตัวนะครับแล้วเราก็จะได้ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าผมเห็นมีหลายคนเลยนะครับที่ไม่เข้าใจตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดให้ได้นะต้องเปิดให้ได้ยังไงก็ต้องเปิดให้ได้ถ้าเปิดไม่ได้ก็ต้องเปิดให้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถสุ่มได้เลยนะครับถ้าเราทำตามเงื่อนไขครบแล้วเนี่ยเราสามารถสุ่มได้ฟรี1ตัวเลยนะครับสุ่มนะไม่ใช่การเลือกนะมันคือการสุ่มเว้ย แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถ ได้108แบบฟรีๆเลยก็คือตรงนี้นะครับในหน้าแลกเปลี่ยนเนี่ยนี่แต่ว่าเราก็ต้องมีนักเตะมาแลกเปลี่ยนนะครับนักเตะที่เราจะใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยอันแรกเลยก็คือนักเตะ ของกิจกรรมฟีฟ่า กิจกรรมฟุตบอลโลกอันนี้นะครับ เราก็จะใช้20ตัวนะครับนักเตะฟุตบอลโลกอันต่อไปเนี่ยจะเป็นนักเตะฟุตบอลโลกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็น OVR 90 นะครับใช้ทั้งหมด20ตัวนะครับแล้วก็นักเตะ OVR 90 เนี่ย เราจะต้องเอานักเตะ90 ที่มีธงชาติด้านหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าอันแบบนี้ผมจะขึ้นให้นะแบบนี้ไม่ได้แบบเมสซี่อันนี้ไม่ได้นะครับแต่ต้องเอาแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็นนักเตะ95 บวกนะครับจะเป็นนักเตะ เหมือนกันเลยกิจกรรมนี้เหมือนกันแต่ว่า เราเนี่ยไม่สามารถเอาพวกตำนานมาใส่ได้นะเราสามารถเอาพวก95ขึ้นไปมาใส่ได้นะครับ จะใส่100ก็ได้แต่ว่าใส่94ไม่ได้นะครับแล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะใช้นักเตะ100บวกนะครับของกิจกรรมนี้11ตัวนะครับและก็ไม่สามารถใส่นักเตะตำนานได้เช่นเคยนะครับผมลองแล้วแต่ว่ามันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะสุ่มตรงนี้นะครับเราก็ต้องมีนักเตะแล้วก็งบที่จะใช้ซื้อนักเตะมาแลกตรงนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยใช้ไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครไม่มีนักเตะแม้แต่คนเดียวเลยเนี่ยราคารวมๆแล้วนะเท่าที่ผมคำนวณเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ย ประมาณ68ล้านนะครับ จะได้นักเตะครบเซตเลยนะครับ68ล้านนะครับก็ประมาณนี้เลยนะใครที่อยากได้ก็ซื้อนักเตะมาแลกเลยนะครับนักเตะเนี่ยเต็มตลาดเลยนะสามารถซื้อมาแลกได้เลยนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปเปิดนักเตะของผมกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยเว้ย คือผมแบบ ตื่นมาใช่ไหมตื่นมาตอนเช้าแบบโคตรตื่นเช้าจริงๆผมไม่ใช่คนตื่นเช้านะแต่วันนี้โคตรตื่นเช้าเลยแบบตื่นเต้นอยากจะเปิดให้ได้ แล้วก็รอเวลาอัดเนี่ย คือผมอยากรู้เว้ยว่าใครได้ตัวไหนกันบ้างคือเป้าหมายของผมนะตอนนี้ที่ผมอยากได้เลยก็คือคนแรกเนี่ยกักโปคนที่สองใช่ไหม ฮาคิมี่คนที่สาม ใครเลยวะ อันบาเรสกูเรียนอันบาเรสนะครับสามคนนี้เนี่ยผมโคตรอยากได้เลยแต่ว่ามันจะได้หรือเปล่านั่นแหละ ผมกลัวได้สโตนนะผมกลัวคนเดียวเลยสโตนคนเดียวที่ผมกลัวคนอื่นไม่เป็นไรได้ก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะมา ตัวแรกของผมนะครับจัดไป ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะได้ใครนะครับผมเห็นในตลาดคือแบบเมสซี่แบบเกลื่อนตลาดเลย9999บวกโอ้โหเอ็มบัปเป้อะไรแบบนี้ใช่ไหม ผมจะได้ของดีหรือเปล่าวะมา จัดไป กดเลยนะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ มาเลยเว้ย เอาแล้วไง ใครวะเฮ้ยฮาคิมี่เหรอทุกคน ไม่เลวนะ ผมไม่มี RB เหมือน พอดีเลยอ่ะเฮียพอดีเฮ้ยดีเลยดีเลย โอ้โห พอดีเลยเอาไปแทนวอลเกอร์ เนี่ยผมรอฮาคิมี่ตัวเดียวเหมือนกันผมว่าจะซื้อฮาคิมี่ ร่างเล็กนะไม่ได้จะเอา108แต่ว่าได้ก็ดีก็ใช้ร่างนี้ไปเลยอ่ะ จัดไปเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยถือว่าดีนะไม่เลวเลยมาอีกตัวหนึ่งผมจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเลยแลกเลย ปลดล็อก ปึ๊บ เข้าไป นักเตะ TOTT ของผมตัวที่2มาครับ เอาแล้วไง มาแล้วไงอย่าตัวซ้ำก็พอขอร้องเฮ้ยฮอลแลนด์ LM กักโปไอสัตว์เอ้ยชิเป้า นั่นไง โอ้โหทุกคน ผมได้ตามเป้าหมายเลยว่ากักโปมาแล้ว นี่แหละผมจะเอาไปเล่นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มันขาดไปเว้ยตอนแรกผมใช้โรนัลโดแต่ว่ามัน ผมอยากใช้แบบตรงตำแหน่งเว้ย ดูทุกคนไอเชี่ยกักโปเนี่ยผมชอบมากเลย แบบมันไวนะมันไวแล้วก็มันตรงตำแหน่งด้วยแล้วก็ work rate เนี่ยผมชอบ work rate นะก็คือ LM ที่จะเป็นแบบสูงกลางนะครับ ถ้าเป็นสูงต่ำเนี่ยจะดีมากเพราะว่าผมเล่นกองหน้าตัวเดียวไงเพราะฉะนั้นผมก็ต้องให้ปีกเนี่ยลอยอยู่บนหน่อยนะครับ ผมก็ได้นี่นะ โคดี้ จัดไป2ตัวนะครับเน้นๆผมบอกเลยว่าดวงดีมากๆสำหรับผมนะครับ ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวของผมเนี่ยผมจะรอยูเซอีกนะขาดแต้มอีกประมาณ 50,000 แล้วก็รอ R9 นะครับรอ R9 แล้วก็รอรูดิเกอร์สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครได้ตัวอะไรกันบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ตัวอะไรกันบ้างใครได้เมสซี่ใครได้เอ็มบัปเป้เนี่ยเอามาอวดกันหน่อยผมอยากรู้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากลากันไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย